เอาละครับ สวัสดีครับผมผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Java Bedrock กับเซิร์ฟเวอร์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับเซิร์ฟเวอร์ที่ สาม นะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้ผมได้ทำเนี่ยส่วนกลางนะผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้เราทำกันอยู่ สาม คนนะครับ โดยมีคนที่ผู้เล่นนะครับ จะมีตอนนี้มีหมด มีการ์ตูนไรเดอร์นะบวกกับขี้หล่อนะสองคนนี้ ตอนนี้ สาม คนผมนั้นช่วยกันทำนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate เข้ามากับเป็นสมาชิกให้ด้วยนะผมขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวผมขอขึ้นหน้าจอให้แล้วกันสำหรับผู้มีพระคุณนะผมทำให้ผมมีมีรายได้ไปซื้อ DLC มานะผมเดี๋ยวนี้จะให้ดูนะมีอะไรบ้างนะครับผมเปลี่ยนมุมมองเรียบร้อยแล้วผม ตรงนี้จะเป็นส่วนกลางของเรานะครับสำหรับสมาชิกที่จะเข้ามาเล่นนะผม ผมจะส่ง Discord ไปให้ก็เข้ามาก่อนละกัน แล้วผมจะคัดคนนะครับ แล้วผมจะทำการ backup ก่อนเผื่อว่าจะมีคนเข้ามาเกรียนระเบิดระเบิดบ้านอะไรเงี้ยผมจะทำการ backup ไว้ก่อนกันการคนเข้ามาเกรียนนะผม แต่บางคนก็แบบว่าเอออยาก donate มาเฉยๆอ่ะมาเป็นกำลังใจให้ก็อย่างนี้ก็ยิ่งขอบคุณเลยครับผม อันนี้เป็นอ่ะผมจะดูว่าตรงนี้เป็นส่วนกลางครับผมส่วนกลางคือเนี่ย ผมทำแบบเอ่อร้านบะเอ้ยร้านขายอุปกรณ์บางเจ้าอ่ะเขาทำอย่างเงี้ยทำป้ายใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังดูฮะไม่ใช่หลังคานะ อันนี้เป็นป้ายนะ เนี่ยเรียบเนียนเลยว่า <laughs> มันจะมีอยู่บางเจ้าที่เขาทำอย่างเงี้ยเห็นป่ะตามร้านขายวัสดุอ่ะใหญ่ๆอ่ะเขาทำป้ายเหมือนเหมือนบ้านแต่จริงๆเป็นเป็นโกดังนะ อันนี้ผมยังรื้อไม่หมดนะเหลืออยู่เหลืออยู่หลังนึงยังไม่รื้อเดี๋ยวจะรื้อทำบ้านอยู่ อันนี้เป็นส่วนกลางครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาเล่นด้วยนะฮะที่ผมบอกว่าให้ทำให้เป็นเป็นสมาชิกก่อนอะไรเงี้ยโอเคครับผมช่วงนี้ผมยังไม่ไลฟ์สดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเดือนบวชนะครับผมผมผมไม่มีกำลังในการไลฟ์สดนะครับผมผมก็เลยต้องขอวางมือไปก่อนนะโอเคครับนี่ก็นี่ก็จะเป็นส่วนโกดังส่วนกลางครับจะมีตอนนี้ของยังมียังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับกำลังต่อเติมเข้ามานะครับจะมีแบบอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็จะมีพวกเอ่อของต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นพวกของกินนะครับผมตรงนี้เป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้นะดูที่ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กส่วนใหญ่ของตกแต่งนิดหน่อยครับตรงนี้จะเป็นพวกหินส่วนใหญ่นะครับผมส่วนชั้นสองแล้วเรายังทำไม่เสร็จนะครับผมตอนนี้ก็คือเริ่มวางของแล้วเห็นไหมนี่ครับตรงนี้จะเป็นส่วนเอ่อของต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะดูดิอยากได้ไม้เมื่อไหร่ก็มาตัดแถวนี้เลยครับผมเรามีต้นไม้ให้ตัดได้เสมอเลยผมปลูกไว้ยาวเลย ตรงนี้จะเป็นต้นไม้สงวนครับห้ามตัดเด็ดขาดเนื่องจากว่าต้นนี้หายากครับผม <laughs> ดูดิโคตรใหญ่ผมต่อยาวมานี่เลยต้นไม้แบบตัดได้เรื่อยๆอ่ะเห็นนะจะมีต้นสีขาวอยู่หน่อยนึงส่วนนี้นะผมอ่าเป็นไงดีเซิร์ฟนี่สวยป่ะนี่ตรงนี้จะเป็นสวนผักนะครับผมมีแครอทตอนนี้มีแครอทกับกับข้าวครับผมแล้วก็มีอ้อยครับมีแค่สามอย่างนะครับผมกำลังต่อเติมเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นเอ่อฟาร์มไก่ครับฟาร์มไก่กุ๊กกุ๊กครับตอนนี้ยังมีน้อยอยู่เออเดี๋ยวลองเอาไข่เอาปลาดิเผื่อได้ไก่เพิ่มอ่าปึ๊บว้ายมันไม่ได้สักตัวได้ปะว้ายไม่ติดเลยก็ไก่กุ๊กกุ๊กตอนนี้มีอยู่สี่ห้าตัวเอง ตรงนี้เป็นฟาร์มวัวครับเราจะเอาเนื้อเอาหนังไปกินได้เออเอาเนื้อเอาเนื้อไปกินได้แล้วเอาหนังมาทำหนังสือนะผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะ ตรงนี้เป็นจะเป็นฟาร์มวัวนะครับเอ้ยฟาร์มวัวนะฮะแล้วตรงนี้เป็นฟาร์มแกะแบ๊ะดูดิแน่นตึ๊บเลยครับผมฟาร์มแกะกับวัวนี่แน่นตึ๊บแล้วผม อันนี้จะเป็นอันนี้ม้านี่เก็บไว้นะเนื่องจากว่าม้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเอาไว้ขี่ไงแล้วก็จะอยู่กับหมูอุดๆนะผมเอ้ยแล้วแมวมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่ครับจะเป็นฟาร์มสี่สายพันธุ์ครับแต่มีม้ากับแมวหลงมานิดหน่อยครับตอนนี้ <laughs> ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบ อุปกรณ์ ดี แอล ซี ที่เราได้ต่อเติมมานะครับนี่เห็นเปล่าเห็นเตาป่ะครับไมโครเวฟอย่าคิดว่าใช้งานไม่ได้นะครับเปิดใช้งานได้แล้วอันนี้เป็น ดี แอล ซี ที่ใช้งานได้จริงนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยเราจะเอาเนื้อสดครับเปิดไมโครเวฟปุ๊บ ใช่หรอเตาปิ้งมั้งเตาปิ้งไฟฟ้ามั้งอ๋อต้องยืนใส่ไม่มีควันด้วยเป็นไงโอ้โหยังแจ๋ว <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นโรงหุ่นนะผมเป็นโรงหุ่นแบบเอาไว้ ตัดหญ้าซึ่งตอนนี้เราทำได้แค่สามตัวกันเนื่องจากว่าอุปกรณ์ยังไม่พร้อมดีนี่ตัดต้นไม้ครับอันนั้นหุ่นแบบต้นแบบนะผมส่วนตรงตรงขวานั้นเจาะพื้นดินอ่ะ นี่เป็นประตูหุ่นนะดู ฟิงเป็นไงโอ้โหประตูสไลด์ด้วยเดินโอ้โหดูครับ <laughs> ดูที่หุ่นออกได้เหรอวะ นี่ครับหุ่นเป็นไงโอ้โห ตึงตึง โอ้ยหุ่นออกได้พอดีเลยฮะประตูหุ่นเราโอ้โหแจ๋วจัดนี่ผลงานขี้หล่อนะประตูเนี่ยผมเพิ่งซื้อ ดี แอล ซี เมื่อวานเองมันแอบเล่นตอนคืนเนี่ยจอดหุ่นครับจอดหุ่นก่อนนี่ไงมีหุ่นให้ด้วยครับเซิร์ฟนี้ผมจัดเลยเซิร์ฟนี้ผมมี ดี แอล ซี นะฮะสามตัวครับผมตอนนี้จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะตรงนี้จะเป็นเอ่อลาวาปกติผมทำทำลาวาเป็นแถวใช่ป่ะอันนี้เป็นลาวาผลงานของจันเด้ครับผมนี่ดูเป็นไงกดปั๊มลาวาลาวามันก็หยดลงมาครับผมแล้วก็มาตักโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อประตูไปนรกนะผม ซึ่งยังไม่ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้วตรงนี้เป็นฟาร์มมอนนะเนี่ยเครื่องครัวเวลามอนตกมามันก็โดนถีบปกปัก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 อยู่เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว ก็ยืนข้างๆมัน เนี่ย เอ้ไงมันก็ตายลงมาตายเห็นปะพอตายเสร็จปุ๊บของมันก็จะเข้ามาในกล่องนี้ฮะดูแฮ่ไงตอนนี้ยังน้อยอยู่นะเนี่ยโอเคครับผมต่อไปเราจะพาไปดูนี่ครับ ชั้นใต้ดินครับผมอันนี้ขี้หล่อเป็นคนทำไว้นะฮะเป็นชั้นใต้ดินของเรานี่ครับชั้นใต้ดินตรงนี้จะเป็นฟาร์มของ เอ็น พี ซี นะผมดู looting อ้ยภาษาอังกฤษแล้วไว้รอบนี้นี่มี looting ครับอันนี้ fire protection โอ้โห มาพร้อมมาพร้อมอันนี้จะเป็นฟาร์มของ เอ็น พี ซี ชั้นที่หนึ่งนะฮะโหรองเท้าเพียบเลยว่ะ <laughs> นี่ครับชั้นใต้ดินมีอีกชั้นหนึ่งนี่ดูมีหุ่นไว้ขุดโอ้โหแล้วดูมี golem ไว้เฝ้าด้วย <laughs> โอ้โหยังโหดโอ้โหแสดงว่า เอ็น พี ซี โอ้โหดูดิ เนี่ยหุ่นมาขุดไว้ดูดิขี้หล่อมันขุดไว้ครับเพียบ ยางใหญ่ ใหญ่จริงครับฟอร์จูนสามก็มาครับโอ้โหดู เฮ้ยมึงนอนเหรอ ไอเออผมลืมบอกไปว่าผมซื้อแอนิเมชันมาด้วยนะเดี๋ยวให้ดูดีกว่าลืมบอกเลยนี่เป็นไงดูท่าวิ่งซะก่อน <laughs> ท่าโดดเนี่ยท่านั่งเงี้ยนี่ไงโอ้โหเจ๋งมะล่ะ นี่ครับแอนิเมชันครับ เราทำมาใหม่ครับผม นี่ผมพาไปดูที่นึงแล้วกันอ่ะที่หนึ่งฟาร์มเหล็กครับอันนี้แบบเหล็กมีไม่จำกัดแน่นอนใครที่จะมาเล่นเซิร์ฟผมบอกเลยว่ามีฟาร์มเหล็กให้ใช้ครับผมดูพายเรืออันนี้เป็นจุดเทียบเรือฮะเทียบเรือ <laughs> เออดีดูพายเรือยังไงให้มือไม่ขยับ <laughs> มันจะเป็นที่ฟาร์มเหล็กที่ฟาร์มเหล็กเราต้องอยู่ไกลหน่อยนะเพราะถ้าอยู่ใกล้เกินไปนั้นเดี๋ยวไอ้ golem มันไม่เกิดไงถ้าเราจะฟาร์มเหล็กนะนี่ เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ครับ นี่ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูท่าขึ้นบันไดเป็นไงโอ้ยไงค่อยดีหน่อยนะไม่แข็งเกินไปนะ นี่ครับอันนี้เป็นที่นั่งเฝ้ายามครับผมเนี่ยแล้วก็เฝ้าเนี้ย นั่งจ้องดู เอ็น พี ซี ครับผมเนี่ยถ้าดูอีกมุมหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ฮะท่านั่งของเขาอ๋อและตัวหันแต่หัวนะ โอ้ย จะหันไปคอหักอยู่แล้วเนี่ย นั่งเฝ้าครับเวลาโกเลมมันตายใช่ป่ะ เนี่ยมันก็ไหลไหลเรียงตามท่อไปมันจะมีแมวหลงนิดหน่อยเดี๋ยวพาลองไปดูข้างล่างแล้วกันเสร็จแล้วแล้วครับผมเราก็จะได้ฟาร์มเหล็กนะฮะเราได้เหล็กมาใช่ป่ะ พอโกเลมตายปุ๊บมันเข้ามาในท่อใช่ป่ะล่ะเนี่ยเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันนะ เราถึงเรียกว่าฟาร์มเหล็กไงตอนนี้เรามาเข้ายุคเหล็กแล้วครับหลังจากที่ผ่านพ้นยุคไม้ยุคหินมาแล้ว เนี่ยเหล็กเป็นไงผมฟาร์มไม่เพียบ <laughs> พอผมได้กุหลาบมาใช่ป่ะ ผมก็จะไปทำเป็นปุ๋ยนะฮะซึ่งไอ้ทางไอ้ทางปุ๋ยแหละสำคัญมากเลยปรับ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 นี่นะ มันก็ทำการย่อยใส่ถังขยะแล้วมันก็จะลงแมงล่างตรงนี้ฮะนี่ มันจะกลายเป็นปุ๋ยนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะมาแล้วเห็นไหม สามอัน แล้วก็เอาเหล็กมาเก็บตรงนี้ นี่เหล็กปึ๊บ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 นี่เนี้ยผมผมตักให้ดูนะ มันใช้ยังไงนะไอ้ตรงเนี้ย ดูนะฮะถังลาวาอันนี้แบบสูตรถังเดียวนะผมดูนะปึ๊บลาวาหมดใช่ป่ะกดปึ๊บ นี่ไหลไปแล้วตักปุ๊บนะมันมาเรื่อยเลยมา ผมปิดไว้ก่อน นี่ เนี่ยถังลาวาเติมไม่อั้นครับอันนี้อันนี้แบบสูตรถังเดียวระบบเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เด้มาอธิบายทีนึงแล้วกันว่าระบบซับซ้อนยังไงนะครับผมมันดูแล้วงงอ่ะไอ้นี่มันมันมีเครื่องพ่นอะไรรั่วเนี่ยมันหน้าตัวทุกอย่างพ่นออกมาเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวเอ่อเซิร์ฟนี้เพียงคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ